ดีค่ะนี้เราจะมากินโมจิหยดน้ำนะคะ
หนึ่งต่อศูนย์บอมนำอยู่หนึ่งคะแนนคะแนนที่สองนี้ผมจะขอจากพี่สุนะครับ
นี่นะคะโมจิหยดน้ำนะคะ เราก็จะมีช้อนแล้วก็จานนะคะ
ถ้าพี่สุให้คะแนนบอมบอมจะเป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยถ้าพร้อมแล้ว
มาแกะกันเลยแกะกันเลย
เชิญครับ คะแนนที่สองนะครับจะเป็นคะแนนตัดสินเลยหรือไม่หรือต่อลมหายใจของน้ำมนต์ถ้าน้ำมนต์ไม่ได้หนึ่งคะแนนนี้
นั่นนะคะเราจะมาแกะกันเลยนะคะ
กลับบ้าน
อืม ปาก
รออยู่เพียงคะแนนเดียวครับ
อันนี้ก็จะเป็น ผง
บอม
นี่ก็จะเป็นนำอันนี้ก็จะเป็น
บอมค้รับ
อันนี้ก็จะเป็นโมจิหยดน้ำค่ะเย็นมากเลยนะคะเขย่าเขา
สองต่อศูนย์นะครับบอมได้เป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยนะครับผมพี่ไฮครับหนึ่งคะแนนให้ใครครับ
เขย่าก่อนนะคะ เขาก็จะมาเอาช้อนออกนะคะ
ขอให้หนึ่งคะแนนใจจงจดจำให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่
แกะกันเลย
เป็นกำลังใจให้กับพี่สู้ต่อไป
โอ้โห โอ้
ขอบคุณค่ะ
สองต่อ ขอให้เข้มแข็งแบบนี้ตลอดไปนะครับผม
แกะอยู่นะคะ กลัวมันแบบ หล่นนะคะ
สมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถมอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริงมอบ
เด้งเด้งเอ็มมันเด้งมากเลยนะคะ
ห้าพัน บาทครับ ครับ ครับผม
หาหาหาบ้าบา
ผมอยากขอกำลังใจให้พี่น้ำมนต์ครับผมขอมอบ ห้าพัน บาทครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ
เอานะคะ
ขอบคุณมากเลย
ใส่ผง
จะบอกว่าบอมเป็นเด็กที่เก่งนะคะในวัยขนาดนี้เนาะแล้วก็แบบช่วยเหลือครอบครัวค่ะ
ถ้าว่าใครเดี๋ยวมา เจอกันไกลมาแล้วนะคะ
พี่ก็แบบอยากให้น้องบอมสู้ต่อไปค่ะพี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
นี่นะคะใส่กันเลย
ด้วยความสู้ชีวิตไม่ย่อท้อของน้ำมนต์ที่ถึงแม้เธอจะประสบอุบัติเหตุจนพิการต้องนั่งรถเข็นแถมสามีก็ทอดทิ้งไป แต่เธอก็ผ่านมรสุมชีวิตมาได้และยังทำงานช่วยเหลือคนพิการเช่นกันอีกด้วยบอมจึงขอมอบเงินช่วยเหลือให้กับน้ำมนต์จำนวน ห้าพัน บาทต้องขออนุโมทนากับบอมด้วยนะครับ ทำให้ตอนนี้ยอดเงินบริจาคที่บอมช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเป็นจำนวนถึง
นี่นะคะ
แปดหมื่น บาทครับ และวันนี้ไปลุ้นกันว่าบอมจะได้คะแนนเท่าของแบงค์ในตู้มหาโชคซึ่งเรามีสูงสุด
โอเคเพือกเลยนะคะ
ห้าสิบ เท่าครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับการร้องเพลงดังนั้นไม่ว่าจะสุ่มได้ร้องเพลงอะไรต้องทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับ
เอาละ
อืมช้อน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 
จะได้เพลงไหนไหมครับอยากได้เพลงไหนมากที่สุด
โรคซึมเศร้าครับ
โรคซึมเศร้านะครับผมถ้าพร้อมแล้ว
เต็งเต็ง
สุ่มครับ จะได้เพลง
เต็ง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  ต่อไปใส่น้ำขั้นตอนนี้แหละที่เรากลัว
เพลงไอดีใจอ่ะ
ถ้าจ้า ไอ้น้ำ
แต่ไม่มีซ้อมครับ
วาซาบิ
ร้องเลย
เอาค่ะ ถ้าจะมีคลิปกินโมจิหยดน้ำสองสองสามก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราชอบกินโมจิหยดน้ำมากเลยนะคะ เราก็เลยชอบ นี่ค่ะจะให้ดูเลยนะคะ ละเลงหมดเลยค่ะอีกกันเลย ตัดเองนะคะ ตัด ตัด นี่ค่ะโมจิน้ำนะคะ <coughs> ตัดกล้องเลยนะคะ
เลิกทายอย่างไรเอามานี่ เอา iPad มา
ยังไม่เสร็จ โมจิหยดน้ำ เราจะมาซูดเลยเหรอคะ อือหือขมปาก
เอ๊ ทั้งหมดนะครับทำไปได้ สี่สิบเจ็ดใบ
อื้อหือวันนี้บอมจะได้เงินรางวัล สี่สิบเจ็ด เท่าของแบงค์อะไรในตู้มหาโชค ซึ่งถ้าดวงดีเขาก็มีโอกาสคว้าแจ็คพอตสุดพิเศษกับแบงค์สมหวังทองมูลค่ามหาศาลถึง
หยุด เดี๋ยว
หนึ่งแสนบาท ที่ตอนนี้ในแขกรับเชิญมหาโชคได้ใส่เข้าไปในตู้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ลุยครับ
อืมอืมอื ม
ยังบินอยู่เลยยังไม่ได้จับเลย
โอ้ย โอ้ย
ฝนทำตื่นเต้นฝน น่ะแบงค์พัน ไม่พันก็ห้าร้อยน่ะ ห้าร้อยมากกว่า
อุ้ยคราวนี้แบงค์ใหม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะใช่ปะวะ
นะคะ
จะใช่ปะวะ จะใช่ปะวะ
ไอ้ลิงเนี่ยมันดูมันรู้
จะจับทันหรือไม่ทันจับได้หรือไม่ได้ เราเห็นเลยว่าแวบผ่านไป แต่จะจับได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าเจอแบงค์สมหวังทองหนึ่งแสนบาทแจ็คพอตแตกนะครับ
นะคะ
แต่ถ้าไม่เจอขอให้ได้ สี่สิบเจ็ด เท่าของแบงค์ที่มีมูลค่าสูงสูงครับ
นี่บอมจะคว้าแบงค์สมหวังทองมาได้หรือไม่ เพราะคณะกรรมการอาจจะเห็นว่าแบงค์สมหวังทองเนี่ยผ่านมือถือก็
อืมนั่น อร่อยค่ะ
เรามาร่วมลุ้นให้บอมคว้าสมหวังทองเพื่อรับแจ็คพอตหนึ่งแสนบาทให้ได้ครับ
คนละครั้งนะ
สมหวัง หนึ่งพัน นะครับ สี่สิบเจ็ด เท่าของแบงค์สมหวัง หนึ่งพัน นะครับ รับเงิน สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
เออยำ
อ้าว โอ้โห แต่ก็ไม่น้อยนะฮะ
ไม่น้อยนะ
ประมาณครึ่งแสนนะฮะ
ใช่
สมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถมอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความฝันให้เป็นจริง
กะปิ
หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยบาทแล้วครับ
เอากะปิใส่เข้าไปในตา
วันนี้ขอบคุณก่อนท่านคณะกรรมการ
นี่คือลูกกระตานะคะ
ใจอันขอบคุณครับ หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ไม่หมดนี่มหาโชคสวัสดีครับ สมมติอันนี้เป็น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 คอ
เอาอีกคนนี้มา
อ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะอยู่ที่
ืม
หนึ่งพันเก้าสิบ มิลลิเมตรค่ะ
กะปิครับกะปิ
ประเมินจากฝนนะคะที่คาดการณ์ออกมาแล้วฝนถ้าจะยืดเยื้อแม้จะเข้าสู่ฤดูหนาวในบางวันก็มีโอกาส
แบบนี้
เจอฝนกันได้ค่ะไปต่อกันที่ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
บ๊ายบาย